สวัสดีครับ วันนี้จะมาส้มตำมะละกอเจ วันนี้เป็นส้มตำเมนูเจเนาะ มะละกอเนี่ยมันจะดูเป็นเมนูที่ง่ายๆมาก ง่ายๆนะผมแต่ว่ามันมีเคล็ดลับบางอย่างที่ตำแบบไหนให้อร่อย ผมจะเป็นมะละกอแบบกรอบนะสำหรับตำส้มตำแครอทเพิ่มสีสันนะผมมีประโยชน์ แล้วก็มะเขือเทศนะผมแล้วก็พริกสด แต่ว่าถ้าท่านใดมีพริกแห้งใช้พริกแห้งดีที่สุดพริกแห้งจะอร่อยกว่าพริกสดนะแล้วก็ถั่วนะผม ถั่วฝักยาวผมก็จะมีปลาร้าเจนะผม ปลาร้าเจผมใช้ปลาร้าตัวนี้นะผม เป็นปลาร้าเจสูตรคุณยายทองดีสั่งใน Lazada Shopee ได้นะครับผมประมาณนี้นะพิมพ์ชื่อไปว่าร้านเจคุณยายทองดีก็คนพูดนี่แหละเป็นคนขายเนาะประมาณนี้แต่สิ่งนี้ที่คือมาทำว่าไม่จำเป็นต้องเป็นปลาร้าเจ้านี้ก็ได้นะเป็นเจ้าอื่นก็ได้นะผมแต่ผมบอกไว้ว่าปลาร้าที่ผมจะเป็นแบบกลิ่นปลาร้าจริงๆนะผมและทีนี้เคล็ดลับอยู่ตรงไหนที่ว่าจะตำให้อร่อยเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผมเราก็จะปอกมะละกอแล้วเราก็จะสับมะละกอที่จะทำให้อร่อยเส้นอร่อยก็คือต้องสับมะละกอถึงจะอร่อยถ้าพากเอาขูดเอามันจะไม่อร่อยนะครับผม ประมาณนี้ เราก็จะสับมะละกอแล้วเราก็จะขูดขูดขูดโอ้นะครับผมสับไป มันจะมีความอร่อยกว่านะผมเส้นมะละกอตำส้มตำมันก็จะมีความอร่อยนะผม แล้วก็เราจะใส่แครอทเราก็จะอันนี้เราก็จะขูดเอานะครับผมเป็นเส้นๆนะครับผม เป็น ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ทำเมนูนี้ด้วยซ้ำนะเพราะว่าเป็นเมนูที่พื้นๆ และใครหลายๆท่านก็คิดว่าทำได้แต่มันมีเคล็ดลับตรงที่แบบว่าทำแบบไหนให้อร่อยนะผม เราก็เอาครกมาแล้วเราก็ใส่พริกสดลงไปตามผมตำทั้งคั่วเลยนะผมตำทั้งคั่วเลย นะครับผมถ้าแนะนำถ้าท่านใดอยากให้อร่อยคือใส่พริกแห้งพริกแห้งจะมีความอร่อยยิ่งขึ้นนะผมเสร็จแล้วเราเอาถั่วฝักยาวนะผม ก็คือเอาไปตำหยาบๆพอแตกๆเนาะ เสร็จแล้ว วัตถุดิบก็จะมีผงชูรสเจหรือว่าผงชูรส อาอิโนโมโตะใช้ได้อยู่นะผมแล้วก็ปลาร้าเจนะผมแล้วก็น้ำ มะเขือเทศมะเขือเทศให้หั่นแบบนี้ผมหั่นแบบเป็นชิ้นเล็กๆเลยหั่นแบบนี้เมื่อก่อนผมจะหั่นแบบเป็นแบบดวงยาวๆยาวๆยาวๆแบบนั้นใช่ไหมมันไม่อร่อยแบบนี้จะอร่อยกว่าอันนี้ก็ได้สูตรมาจากแม่ครัวแล้วก็ไปทำตามไม่ว่าจะเป็นโรงทานอาหารเจงานศพงานบวชงานแต่งงานขาวดำงานต่างๆไปหมดเลยนะผมรับโต๊ะจัดโต๊ะจีนก็ไปนะผมแล้วเราก็ใส่ผงชูรสลงไปใส่น้ำตาลลงไปนะครับผม ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะผมตำส้มตำใส่ผงชูรสจะอร่อยกว่าไม่ว่าจะเป็นเมนูยำหรือว่าตำส้มใส่ผงชูรสจะอร่อยกว่าผงซุปหรือว่ารสดีเจ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะผมต้องเป็นซีอิ๊วขาวนะมันถึงจะมีความหอมเสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้าเจลงไปนะผมจะเป็นสูตรไหนก็ได้แล้วแต่เราจะเป็นของยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่เราแต่เป็นของเจนะ แต่นี่เป็นของ Lazada ใน Shopee ที่ผมเคยบอกไปเนาะ แล้วก็ตำลงไปเลยผมการที่เราใส่มะเขือเทศหั่นมะเขือเทศแบบนั้นจะทำให้น้ำมะเขือเทศออกมามันจะมีความหวานความเปรี้ยวอยู่ในตัวเป็นธรรมชาติและมันจะมีความอร่อยและน้ำจะเยอะและนัวนะผมแล้วเราก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะผมใส่ไปทั้งเปลือกเลย แต่ต้องเป็นมะนาวที่มันเก็บไว้นานแล้วนะ ถ้าแบบสดๆให้คั้น คือนวดให้กลิ่นผิวมันออกก่อนนะผม เสร็จแล้วก็ใส่มะละกอกับ ที่ผสมกับแครอทลงไป ประมาณนี้ แล้วเราก็ตำเยอะๆๆๆลงไปเลยนะครับผม ผมก็ทำคลิปหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นคลิปก่อนการทำอาหารเจ สัตว์เลี้ยง การท่องเที่ยว คลิปธรรมะ แล้วก็การเกษตร ก็ยังไง FC อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับ สีสันน่าทานไหมล่ะครับ ครับผม สีสันน่าทานไหมล่ะครับผม ถ้าเราอยากจะให้แบบว่ามันเหมือนแบบกินแบบว่า ส้มตำปูปลาร้าเจ ก็ให้ใส่สาหร่ายลงไปนิดหน่อย ถ้าเราใส่สาหร่ายไปมันจะมีความแบบเป็นส้มตำปูปลาร้าเจเลยนะครับผม ก็สีสันน่าทานไหมล่ะผมทานกับแคบไก่เจ หรือว่าแคบหมู3ชั้นเจ หรือว่าแคบหมูเจแบบนี้ก็ได้ผม ก็ดูวิธีทำแคบหมูหรือว่าแคบไก่ทำอย่างไร ดูในสูตรของผมได้ในช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์ด้านล่างในว่าสูตรอัตราส่วนนะผมหรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้ ขอบพระคุณครับ